สวัสดีค่ะ ก็ทุกคนอาจจะรู้สึกนะคะว่าพิมพ์หายไปไหนนะคะ ซึ่งจริงแล้วไม่ได้หายไปไหนค่ะ คือยุ่งมากจริงๆนะคะ สองปี สอง เกือบสามปีที่ผ่านมาคือยุ่งกับงานประจำจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถที่จะจัดเวลาได้แล้วนะคะ แล้วก็อยากให้วิดีโอแรกนะคะ เป็นคนที่สำคัญคนที่นั่งอยู่ข้างพิมพ์นะคะ อาจารย์ทิพยานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ที่มา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
จริงๆเราก็รู้จักกันมาเป็นปีแล้วนะคะ จริงๆอาจารย์ทิพยานเนี่ยก็เป็นคนดูฤกษ์นะคะ ฤกษ์วันดีวันมงคลนะคะ ให้พิมพ์กับคริสนะคะ วันแต่งงาน ซึ่งจริงๆแล้วว่าพิมพ์กับคริสอะเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ว่าเราก็อยากจะให้มีวันที่ดีวันที่มงคลนะคะสำหรับวันแต่งงานของเรา
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนั้นอาจารย์ก็ได้แนะนำวันดีมา
ครับ
ความรักของเราทั้งคู่ก็เลยดีมากเลย
ครับ
จริงๆ
<laughs> ก็ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลย คือจริงๆพิมพ์เองอ่ะเป็นคนที่มีความสนใจในเรื่องของดวงอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็จะชอบเช็คเช็คดวงอยู่แล้วกับอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับอืม ใช่
แล้วก็แต่ว่าไม่ได้งมงายนะ คือเช็คแบบเป็น guideline นะคะ ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง ช่วงนี้เราควรจะระวังเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็
ครับอืมใช่ใช่
เหมือนกับเป็นกำลังใจอ่ะ เพราะพิมเป็นคนที่ถ้าเกิดพิมพ์จริงๆอาจารย์น่าจะทราบ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าอะไรที่ดูมาแล้วไม่ดีอ่ะ พิมพ์จะไม่ค่อยจำ <laughs> จะจำแต่เรื่องที่มันดีๆ
ใช่ครับ อืม นะ
แล้วก็พิมพ์ก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์เนี้ยค่ะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามพิมพ์ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ Mentor Pim นะคะ
ครับอืม
หายหายไปนานมาก
<laughs>
แล้วก็วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดกัน เนื่องจากว่ามันยังเป็นต้นปีอยู่เนาะ แล้วก็เพิ่งผ่าน
ครับ
Valentine's มาด้วยนะคะ ก็อยากจะพูดเกี่ยวกับดวงความรักของ สิบสอง ราศี แล้วก็เคล็ดลับในการเสริมสร้างเสน่ห์
ครับอืม
นะคะ ก็เราจะเริ่มจากอะไรคะอาจารย์
เริ่มกันเลย เรามาเริ่มกันที่ชาวราศีเมษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่าโอ้โหเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดมานะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีมาวุ่นวายเหลือเกินหลายเรื่องนะครับ เรามาโฟกัสกันที่เรื่องความรักของชาวราศีเมษนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ ขอแบ่งแยกย่อยเป็นกรณีก่อนนะ เอาคนที่มีแฟนคบหากับแฟนก่อนนะครับ เป็นจังหวะที่ชาวราศีเมษเนี่ย เอ่อ โฟกัสกับเรื่องงานนะครับการสร้างงานนะครับที่ดีที่มั่นคงนะครับ
อืม
การเอาสมาธิไปจดจ่ออยู่กับเรื่องหน้าที่การงานการค้าธุรกิจเลยนะครับ เรื่องของความรักเนี่ยให้เป็นเรื่องรองรองลงมา มันเป็นจังหวะที่คุณ lucky in game อ่ะ
ค่ะ
คุณจะไปไขว่คว้าหาอะไรที่เกินตัวหรือว่าที่ทำให้คุณเนี่ยทุกข์ใจเนี่ยยังไม่ควร
ค่ะ
โฟกัสเรื่องงานก่อน แล้วเรื่องความรักเนี่ยปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อื
แล้วความลงตัวความพอดีจะค่อยๆมีมา
ม
กลับกันกับเร่งรีบเร่งร้อนกลับไม่ค่อยดีสำหรับชาวราศีเมษนะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแฟนเนี่ยอย่าเพิ่งรีบ
ค่ะ
จะมามั่นหมายตกแต่งหรือว่าไป กดดันฝ่ายตรงข้ามนะครับใจเย็นไปืก่อนให้อิสระต่อการในการทำงานแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันลงตัวเองนะครับ
อ ม แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงขั้นมั่นหมายหรือแต่งงานล่ะคะแต่ว่าเอ๊ะกำลังจะขอคนนี้เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยเราจะมาพูดกันว่า
อ่าโอเค ค่ะ
เริ่มดูดูคุยคุยกันนะฮะสามารถที่จะตกลงเป็นแฟนกันได้ไหมตกลงเป็นแฟนกันได้เลยนะครับตรงนี้แต่ว่ายังไม่ต้องรีบร้อนที่ว่าจะมาผูกมัดกันจะมาใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อื มค่ะ ค่ะ อื มค่ะ
ให้เป็นการเริ่มต้นศึกษากันหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ เรื่องหน้าที่การงานการค้าธุรกิจการช่วยเหลือกันเป็นที่ปรึกษากันกลับดีกว่าครับตรงนี้
อืมแล้ววันนี้อาจารย์มีไพ่มาด้วยใช่ไหมคะ
มีไพ่มาด้วยครับมีไพ่มาด้วย
อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ดูด้วย
ได้ครับโอเคนะฮะนี่ครับไพ่ของเราสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของความรักนะครับมีไพ่ใบไหนสื่อถึงอะไรบ้างนะครับใบแรกเลยนะครับเป็นไพ่พระพิฆเนศทรงหนูนะครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้พระพิฆเนศทรงหนูเนี่ยจะหมายถึงเรื่องการประสบความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานการค้าธุรกิจก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นบอกแล้วให้โฟกัสเต็มที่กับตรงนี้นะครับแล้วหน้าที่การงานคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับไม่ว่าจะทำงานในองค์กรหรือว่าทำธุรกิจการค้าส่วนตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่นะครับพอการงานดีปุ๊บนะฮะการเงินดีตามไปด้วยครับพระนางสุรัสวดีนะครับโอ้โหคือเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์การสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะเงินทองหลั่งไหลมาเทมาเลยนะครับนอกจากนี้บางคนอาจจะได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับเป็นที่แบบ
ค่ะ อื ม
มีผลงานที่ดีเป็นที่ประจักษ์นะครับได้รับคำยกย่องนะครับได้รับความชื่นชมยินดีนะครับบางคนเนี่ยไปได้รางวัลอะไรเลยก็มีนะในด้านหน้าที่การงานนะครับส่วนใบสุดท้ายอย่างที่เราบอกเอาไว้เป็นจังหวะเป็นไพ่ตราชั่งครับเทพบุตรยุติธรรมนะครับคือการชั่งน้ำหนักความ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
balance นะครับการตัดสินใจแบบรอบคอบรัดกุมเลยบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจให้ค่อยๆชั่งน้ำหนักค่อยๆคิดพิจารณาไปแล้วเดี๋ยวความลงตัวจะมีมาเองนะครับในอีกกรณีหนึ่งใครที่ยังโสดสนิทเลยโอ้โหรู้สึกไม่มั่นใจแล้ว
ค่ะ ทำไงดี
ทำไมฉันโสดสนิททำไมเราโสดสนิท
ค่ะ
นะเราไม่มีเสน่ห์หรือว่าเราเป็นยังไงหรือเปล่านะฮะ ชาวคนที่ยังโสดอยู่นะครับคุณมีโอกาสเจอคนเข้ามานะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยจะมีดูแล้วอยู่ในวัยกลางคนน่ะดูมีความเป็นภูมิฐานในระดับหนึ่งนะครับมีความลงตัวในระดับหนึ่งแล้วนะครับและบางครั้งเนี่ยอาจจะไปเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับที่สำคัญเลยนะครับเวลาเจอกับคนกลุ่มนี้เนี่ย
อืม อ่า
ดูให้ดีก่อนนะครับว่า ยังมีรักคาราคาซังอยู่ไหมเดี๋ยวตัวเราจะตกเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวนะครับก็อยากให้ชาวราศีเมษเนี่ยพิจารณาจุดนี้เยอะๆนะครับส่วน
อ่าโอเค อ่าค่ะ ค่ะ
ที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจไม่มีเสน่ห์นะครับชาวราศีเมษเนี่ยใครอยากจะเสริม เรื่องของเสน่ห์นะครับทำยังไงได้บ้างเราจะปรับลุคยังไงดีอ่านะ
ค่ะ ทำไงดี อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อยากจะเสริมเสน่ห์กับเพศตรงข้าม หรือแม้กระทั่งคนรอบตัวนะ เพื่อนที่ทำงานนะครับ ญาติมิตรพี่น้องนะฮะ คุณเนี่ยควรจะต้องปรับ รูปลักษณ์ของตัวเองครับ อ่า เช่นอาจจะดูแลผิวพรรณตัวเองให้ดูผ่องใสนะครับ
ค่ะ
นอนหลับพักผ่อนกินอาหารดีๆนะครับ ดูแลสุขภาพ นิดนึงนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของใบหน้านะครับ การดูแลผิวพรรณเชิงใบหน้าเนี่ยจะเป็นจุดที่ต้องโฟกัสมากๆสำหรับชาวราศีเมษ เพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยมักจะไปพบเจอกับคนที่รูปร่างหน้าตาดี
อืม
หรือบุคลิกลักษณะดีนะครับ การที่ทำตัวเองให้ดูดีไปด้วยเนี่ยมันเหมือนการดึงดูดอะไรแบบดูสดชื่นสดใส ตัวคุณเองก็จะมีความสดชื่นแจ่มใสตามมาด้วยนะครับ ก็
ค่ะ
อาจจะได้แมทช์กับคนดีๆนะฮะคนที่บุคลิกดี
ก็ถ้า ถ้าชอบคนหล่อคนสวยอ่ะ
ใช่
ก็ต้องแบบมีดูแลตัวเองนิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้ก็ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ดูแลนิดนึงใช่นะครับ ผู้ชายและผู้หญิงเลยนะครับใครทำแต่งานนะ อย่าลืมต้องดูแลตัวเองมากๆเลยนะ ช่วงนี้นะครับ
ใช่จริงๆเดี๋ยวนี้มันก็มีแบบ อะไรให้เราแบบได้ดูแลตัวเองเยอะมากค่ะอาหารเสริมเอยหรืออันนี้นี่คือรวมไปถึงพวกการทำสวยต่างๆด้วยอ๋อทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปนะคะจริงๆแล้ว
ใช่ อาหารเสริม ใช่เลยครับ ทำสวยต่างๆ ใช่ครับ อืมเพราะว่าผมคิดว่าชาวราศีเมษเนี่ยส่วนใหญ่ทำแต่งาน
ค่ะ
แล้วก็แบบเวลาที่ดูแลตัวเองมันน้อย ไม่ใช่ไม่อยากดูแลนะ แต่บางทีก็เหนื่อยหรือบางทีขี้เกียจนะครับ เป็นเน้นเรื่องงานไปแบบโอ้โห ตื่นแต่เช้า ปะแป้งออกและอะไรไม่ต้อง
อืม
มากมายอย่างเงี้ยครับ กลับมานอนขี้เกียจมานั่งมาสหน้าดูแลทาครีมบางทีขี้เกียจเหนื่อยหลับอะไรเงี้ยครับ
คือจริงๆอ่ะบางทีเวลาเราเราจะให้ข้ออ้างกับตัวเองนะว่าเราไม่มีเวลาแต่พิมพ์คิดว่าเวลามีเท่ากันทุกคนเพียงแต่เราจะต้องจัดการกับมันว่าอ่ะเราให้เวลาตรงนี้นะเป็นการดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะ
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ ครับอืม
ที่อาจารย์บอกนะคะสกินแคร์ดูแลสุขภาพออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจารย์ค่ะแล้วถ้าเกิดว่า ไม่มีคู่
อืม
ไม่ได้จะแต่งงาน โสดและไม่แคร์ว่าแบบจะมีแฟนแต่ว่าอยากจะแบบมีเสน่ห์กับเพื่อนร่วมงานล่ะค่ะ
มีเสน่ห์กับเพื่อนร่วมงานเนี่ย คุณจะต้องปรับลุคลักษณะจะคล้ายๆกับคนที่ยังโสดอยู่
อื
นะครับทำตัวเองให้ดูสดชื่นแจ่มใสเข้าไว้นะครับพอสดชื่นแจ่มใสปุ๊บอารมณ์จะดี
ม ค่ะ
ปกติชาวราศีเมษเนี่ยใจร้อน ถ้าอารมณ์ดีสดชื่นแจ่มใสแล้วเนี่ย บางครั้งมีเรื่องหงุดหงิดใจหงุดหงิดใจมาเนี่ย มันไม่ได้แบบโต้ตอบทันทีรวดเร็ว
อ
มันยังมีแบบรู้จัก
ืม
ห้ามใจบ้าง หรือว่ายั้งยั้งไว้บ้างนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วพอผ่านไปสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวก็ปรับอารมณ์ได้โอเคละ ยอมรับตามธรรมชาติแล้ว
อืมโอเคค่ะแล้วคำถามสุดท้ายค่ะของพิมพ์จริงๆสังเกตที่ไพ่อะค่ะไพ่ใบกลางเนี่ย
นะ
เออ เขาเรียกว่าอะไรล่ะได้ attention จากพิมพ์เยอะมากเลยไพ่ใบนี้สวยมากเลยอาจารย์
ครับ
เอ่อช่วยอธิบายเพิ่มนิดนึงได้ไหมคะ
สำหรับไพ่พระนางสุรสวดีนะครับ เป็นไพ่ที่เหมือนกับว่า ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ในเรื่องของการเงินเป็นหลักเลยนะครับ
อืม
และที่สำคัญเลยคือเรื่องเสน่ห์เนี่ยไม่เบาเลยทีเดียวนะครับจึงบอกว่าให้มาดูแลตัวเองให้ดูสดชื่นแจ่มใสเข้าไว้นะครับดูแลตัวเองในเรื่องของความสวยความงามผิวพรรณต่างๆให้ดูสดชื่นเข้าไว้แล้วเสน่ห์คุณมาแน่นอนนะครับ
อื ม อ๋อ
ไม่ใช่แต่กับเพศตรงข้ามนะเพื่อนร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเมตตาเอ็นดูรักใคร่หมดครับ
อืมโอเคน่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปต่อราศีต่อไปกันเลยละกันนะคะ
ได้ครับ ราศีพฤษภต่อมาเลยดีกว่านะครับโอ้โหชาวราศีพฤษภในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยก่อนจะพูดถึงดวงความรักปีนี้ขอปูพื้นไปในปีที่ผ่านมาโอ้โห เรื่องปัญหาปวดหัวจุกจิกกวนใจเครียดถาโถมเข้ามา มากเลยทีเดียวนะครับจะเป็นปีที่ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเจอปัญหาในปีก่อนๆมาเราต้องปูพื้นไปก่อนเลยนะหลายคนเนี่ยต้องจบความสัมพันธ์หรือว่า
อืม
มีปัญหาอื่นเกี่ยวพันพัวพันกันเป็นแบบ บ่วงเป็นเงื่อนเต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านเงินเงินทองทองหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งบางครั้งไป พัวพันกับเครือญาติญาติฝ่ายเราญาติฝ่ายเขาอย่างเงี้ยครับปัญหามันเข้ามาพร้อมๆกันหลายด้านนะครับจากเรื่องความรักมันทำให้ความรักเนี่ยในปีที่ผ่านมามันกระท่อนกระแท่นนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับปีนี้มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นแน่นอนนะครับโอ้โหเหมือนกับว่าเราผ่านช่วงที่มันมืดมืดสุดแล้วนะครับก็จะพบกับค่อยๆพบกับแสงสว่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะ
ใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับมีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับ นะครับแล้วยังผ่านช่วงเลวร้ายผ่านช่วงแย่ๆมาได้เนี่ยนั่นคือว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์ ปรับตัวเข้ากันได้ดีขึ้นนะครับให้อภัยต่อกันนะครับปรับจูนเข้าหากันใหม่แล้วก็มองไปในอนาคตที่ดีขึ้นนะครับทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีเกณฑ์ปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับส่วนใครที่ไม่ผ่านนะครับหรือว่าอาจจะต้องห่างกันไปเลิกร้างกันไปไม่ต้องตกใจนะครับตัวคุณเนี่ยก็จะมีเกณฑ์พบกับคนใหม่ๆแต่ว่าอาจจะมีอายุที่ห่างกันพอสมควรเหมือนกันอาจจะมากกว่าหลายปีหรือว่าน้อยกว่าหลายปีก็ได้
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
นะครับอืม แต่ถ้าเกิดใครที่ยังโสดอยู่ล่ะโอ้โหยังโสดอยู่เนี่ยโอกาสที่จะมีคู่นะครับมีเสน่ห์แรงมากๆเลยทีเดียวนะครับจะดึงดูดคนเข้ามาแต่ก็เป็นคนที่ต่างวัยด้วยนะอย่างที่บอกไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็อาจารย์มีไพ่ให้ดูไหมคะสำหรับราศีนี้
ครับ มีครับ ในเมื่อผ่านช่วงเวลาที่มันมืดไปแล้วนะครับก็จะพบกับแสงสว่างนะครับแสงสว่างของ ชาวราศีพฤษภนะครับไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับจะหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยนะฮะจำเป็นที่จะต้องไปดูแลหรือว่าเกี่ยวพันกับเครือญาติญาติมิตรของคนรักด้วยไปรู้จักกับเครือญาติเขาด้วยนะครับหรือว่าต้องช่วยดูแล support เขาเห็นไหมครับนี่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะจะช่วยเหลือด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับเรื่องเป็นที่ปรึกษาหรือว่าช่วยนิดๆหน่อยๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นต้นนะครับส่วนไพ่ใบที่สองเนี่ยนะครับจะเป็นไพ่ลึกๆแล้วตัวคุณเนี่ยมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เอามาใช้ในการทำงานได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดตัวคุณเนี่ยมีความเครียดความวิตกกังวลเรื่องความรักมันจะทำให้มันบดบัง
อืม
เอ่อเรื่องของความสามารถพิเศษของคุณไปนะครับคุณจะต้องทำดึงตรงนี้ออกมาให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้มีความพัฒนาความก้าวหน้าในด้านชีวิตการงานต่อไปนะครับ
อืม
ส่วนใบที่สามนะครับจะพูดถึงกิจกรรมนะครับ นะ เราจะมาขอพูดประเด็นนี้ครับว่า
ค่ะ
ใครที่อยากเสริมเสน่ห์
อืม
นะครับ รู้สึกแบบ แย่เหลือเกินเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับ อยากจะให้คุณเปิดตัวเปิดใจลองทำกิจกรรม activity ใหม่ๆครับ ใบนี้มันจะเกี่ยวกับความท้าทายนะ บางคนไม่เคยลอง เรียน skill นั้น skill นี้เลยอาจจะต้องไปเรียนดู เช่น เรียนทำอาหารนะครับ หรือไปเล่นกีฬาใหม่ๆนะครับ ไป camping นะครับ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนถิ่นเปลี่ยนฐานนะครับ หรือว่าหาบรรยากาศใหม่ๆนั่นเองนะครับ มันเป็นการเติมเต็มนะครับ การระบายความทุกข์ความเครียดออกไป แล้วก็การเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเป็นพลังงานดีๆครับ ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสดใส มีความสดชื่น มีความแจ่มใสครับ แล้วก็จะเสริมเสน่ห์ให้กับคุณด้วยนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วการที่เอ่อเราได้อยู่กับตัวเองมันก็ช่วยช่วยเยอะนะคะได้แบบได้ความคิดมันได้ตกตะกอนน่าสนใจมากๆงั้นเราไปดูราศีต่อไปเลยไหมคะอาจารย์โอเคค่ะ
ใช่ครับ อืม อืม ครับได้ครับ
ราศีต่อมานะคะราศีมิถุน
ครับ ราศีมิถุนเนี่ยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงนิดหนึ่งนะครับ ในดวงความรัก แต่ว่า อะไรที่เป็นปัญหากวนใจรบกวนนะครับ สมาธิของคุณเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเครียดเนี่ย จะเป็นช่วงต้นปีเท่านั้น ใครที่ผ่านช่วงต้นปีไปได้นะครับ เข้าสู่กลางปีไปแล้วนะครับ ดวงความรักรุ่งเลยทีเดียวนะครับ อ่า เรามาดูกันสำหรับคนที่มีแฟนก่อนนะ คนที่มีแฟนแล้วนะครับ มีคู่รักแล้วเนี่ย ช่วงต้นปีมีปัญหานะครับ เยอะเลยทีเดียว
อืม
โห ไม่เข้าใจกันหลายเรื่องนะครับ ถ้าผ่านไปได้แล้วเนี่ยนะครับ กลางปีมีโอกาสปรับตัวเข้ากันได้นะครับ เอ่อ มีความเข้าอกเข้าใจกันดีมากขึ้นนะครับ พัฒนาความสัมพันธ์ไปในด้านของความมั่นคงความแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับ แต่ต้องผ่านช่วงต้นปีก่อนนะ
ค่ะ
นะ ถ้าไม่ผ่านนั้นคนละเรื่องกันนะ อืม นะ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นะครับ โอ้โห คุณเนี่ยเสน่ห์ก็ยังฮอตอยู่นะ ชาวราศีเมถุน มิถุนเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์แรงอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับ คำพูดคำจาอะไรต่างๆ และการปรับตัวเข้าสังคมเข้าคนอื่นเนี่ยง่ายรวดเร็วฉับไวนะครับ เป็นคนเก่งด้วยในการที่จะ เอ่อ เข้าถึงคนอื่นนะครับทีนี้คนโสดเนี่ยนะโอกาสที่
อืม
คุณจะมีแฟนก็สูงเหมือนกันนะ มีคนเข้ามาว่าง่ายๆทีนี้ใครจะเข้ามาบ้างสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับหนึ่งเลยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคนหน้าเดิมๆคนหน้าเก่าๆนะครับเช่นแฟนเก่านะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อนเก่าๆที่เคยห่างกันไปก็ได้กลับมา
ค่ะ
เห็นว่ายังโสดพอดีเอ้ยคุยกันแล้วคลิกพอดีเข้าใจกันพอดีนะครับเพื่อนร่วมงานเก่าเพื่อนเก่าได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเจอกับชาวต่างชาติก็ได้โอ
อ๋อถ้าใครสายฝ่อต้องรอ
้ยนะฮะ สายฝอสายฝอนะครับโหชาวต่างชาตินะครับต่างภาษาต่างวัฒนธรรมพวกนี้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้เลยทีเดียวนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์
อืม
ให้อดทนนะครับเข้าสู่กลางปีเมื่อไหร่นะครับรุ่งนะครับด้านความรัก
ค่ะ อาจารย์คะงั้นเรามาดูไพ่กันบ้างค่ะ
ครับมาดูไพ่กันนะครับนี่นะครับไพ่ใบแรกเนี่ยนะครับ เป็นไพ่พระราหูไพ่พระราหูเนี่ยนะครับหมายถึงเรื่องของความรักว่านะคุณมีโอกาสไปเจอกับพวกพ่อม่ายแม่ม่าย
อืม ค่ะ
นะครับคนที่แบบผ่านการมีคู่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า
ค่ะ
สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะฮะแล้วก็อีกในนึงเนี่ยยังหมายถึงว่าชาวต่างชาติก็ได้นะ
อื
เมื่อกี้บอกแล้วว่าใครที่ยังโสดอยู่อาจจะไปเจอกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเป็นจังหวะที่เหมือนกับเปิดความท้าทายนะครับตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะทำให้คุณชอบนะครับ
ม ค่ะ อื ม
ใบถัดมานะครับผมเคยบอกแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นไพ่เสน่ห์นะครับเทพจันทร์หมายถึงเสน่ห์นั่นก็คือโดยพื้นฐานของชาวมิถุนเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาเลยนะครับบางครั้งเป็นเรื่องของคำพูดคำจานะครับ
อืม
การที่แบบเอ่อเอาใจใส่ใส่ใจในรายละเอียดของบุคคลรอบข้างต่างๆเนี่ยและรู้จักพูดนะครับมีวาทศิลป์นั่นแหละคือเสน่ห์ของชาวราศีมิถุนครับ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วใบสุดท้ายเนี่ยโอกาสที่เรามาดูกันเห็นไหมไพ่พระรามกับนางสีดาคือไพ่การครองคู่ครองคู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ
ชาวราศีมิถุนเนี่ย พอผ่านเข้าสู่กลางปีไปแล้วเนี่ยนะครับ คนโสดก็มีโอกาสมีแฟน
อื
นี่ไพ่
ม
คู่แท้พระรามกับนางสีดา
น่าสนใจมากค่ะ
นะ
แล้วเอ่อมีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมคะ
เคล็ดลับสำหรับการเสริมเสน่ห์นะครับของชาวราศีมิถุนนะฮะโอ้โห เมื่อสักครู่เราก็เกริ่นๆกันมานะครับเมษพฤษภนะครับชาวมิถุนเนี่ย จะคล้ายๆกับชาวพฤษภนะครับคือคุณเนี่ยจะต้องเปิดตัวเปิดใจนะครับกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับแต่ไม่เหมือนชาวราศีพฤษภนะชาวราศีมิถุนเนี่ยจะเรียนอะไรที่ดูจริงจังมากขึ้นนะพฤษภแค่ไปทำหัดทำอาหาร
อืม
skill ใหม่ๆนะครับออกกำลังทำกิจกรรม activity ใหม่แต่ว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยควรจะหาอะไรที่เรียนอบรมเอามาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันทั้งหน้าที่การงานการค้าธุรกิจหรือการลงทุนครับ
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือเป็นเป็นการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น
ใช่นะครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆช่วงเนี้ยค่ะเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะอาจารย์ก็มีออนไลน์คอร์สเยอะมากเลยที่เอ่อชาวราศีมิถุนสามารถที่จะไป
ใช่ครับ
enroll นะคะแล้วก็เรียนได้อย่างนี้พอใช้ได้ไหมคะ
ใช่ครับ ใช้ได้ครับไปเลือกดูเลยมันเสริมเสน่ห์อย่างไรล่ะนะครับด้วยความที่เขาเข้าคนง่ายไงรู้จักพูดมีวาทศิลป์อะไรเงี้ยการที่คุณไปเจอคนนะครับจะออนไลน์หรือว่าจะไปเจอตัวเรียนคอร์สสั้นๆอะไรเงี้ยครับได้พัฒนาเนี่ยมันเหมือนกับได้
ค่ะ
เจอคนกลุ่มเดียวกันที่มีความสนใจเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วคุณเนี่ยรู้จักพูดจานะครับเข้าคนง่ายมันเป็นการเสริมเสน่ห์ให้กับชาวราศีมิถุนโดยไม่รู้ตัวนะครับคุณมีศักยภาพมี
ค่ะ อืม
skill เก่งๆอยู่แล้วในเรื่องของการพูดการจาการใช้วาทศิลป์หรือแม้กระทั่งพวกสื่อโซเชียลมีเดียนะครับโฆษณาประชาสัมพันธ์พวกนี้ชาวราศีมิถุนเก่งมากนะครับเผลอๆหัดพวกนี้ไว้นะครับไปเรียนรู้พวกนี้ไว้นะครับโอ้โหมีโอกาสดีๆเข้ามาคนโสดไม่ต้องห่วงเลยนะครับอาจจะได้เจอความสัมพันธ์ดีๆเข้ามานะครับ
อื ม ค่ะ
แล้วตรงนี้ต้องบอกด้วยนะมันไม่ใช่แค่เสริมเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะบางทีได้เจอเพื่อนหน้าใหม่ๆซึ่งมีโอกาสที่จะช่วยเหลือนะครับปรึกษาหารือช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอนาคตถัดไปด้วยครับ
อ๋อ ก็พิมพ์คิดว่าทุกคนนะคะก็รู้สึกว่า มีประโยชน์แหละเนาะเราอย่างน้อยเราเขาเรียกว่าอะไรล่ะที่อาจารย์แจ้งพิมพ์เมื่อกี้เป็นแผนที่ความรักใช่ไหมชอบชอบคำพูดนี้มากเลยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เป็น
ครับ ครับ
guideline ในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรปรับตัวเองอะ
ครับ
ปรับตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องขออุบอิบไว้ก่อนสามราศีนะคะเดี๋ยวที่เหลือเราไปเจอกันใน episode หน้า
ครับ
นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
This world has stopped and the breeze is up. When the time is right, I'll sing you a song.